มาก
ความสุขล้นเดดู
ไม่ใช่ ไอเนี่ย
เฮ้ยมึงดูโฆษณาดิกูเล่นอะไรเนี่ย
เออ
คุกกี้คูเปอร์
สนุก มันเป็นเกมเหมือนเกมเศรษฐี
เนี่ย
เออ
อีกแล้วเหรอตอนนั้นก็เล่นเกมเศรษฐีไหมเหรอ
เออแต่นี้สนุกกว่าคือ
ในคอมเหรอ
นะใช่ในคอม
ในคอมไม่ได้เล่นนะยากจัดเลย
เออเก็บกุญแจไปเรื่อยแล้วก็เอาไปเปิดกล่องเพื่อเอาถ้วย แล้วก็ซื้อที่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ต้องเล่นหลายๆคน
ในคอม มันละยาก
ในบ้านเฮ้ยอะไรวะ
โอเคจะได้ไปลองเล่นข้างนอกบ้าน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โหทำดีจัด ช่องกูง่อยไปเลย
นี่คืออะไร
โทนี่แก้วบ้าน น่าจะที่ทอดข้างหน้า
โอ้โหแล้วกล้าพูดเปรียบเทียบกับช่องตัวเอง
เฮ้ยชอบกูทำดี
กล้ามาก
คล้ายๆกันอะกูเคยไปเจอพี่โทนี่ที่เขาใหญ่เลย
โทนี่รักแก่นเหรอ
เออโทนี่ละกันเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ไม่เล่นแล้วกูบอก
โทนี่จาพี่โทนี่จาก็ได้
การโทนี่
นี่บ้านเขา
อืม
อ่ะ เคลียร์กระเป๋าให้เรียบร้อย ไม่ใช่ของฉันค่ะ ไม่ใช่ของโทค่ะ แม่โทเอ้ย โธอ่ะสเปคสเปซวันนี้เราได้มาที่ชอบที่ชอบก็คือบ้านของคุณโทนี่ที่เขาใหญ่
โทษข้างหน้าใช่ปะวะ โง่อีกกู
อ๋อนี่คือคอนเซ็ปต์ที่ชอบที่ชอบสเปค
อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบ
อยากเห็นหน้าตัว
ได้ว่ะคอนเซ็ปต์ได้
คุณว่าคุณอยู่ที่ใช่ป่ะตอนนี้คุณอยู่เนี่ย
หน้าหรือตัว
ใช่เลย
ใช่เหมือนผมอะผมก็ไปที่ชอบที่ชอบของผม
งงมาก
<laughs> แล้วยังไง
เฮ้ยนี่เป็นรายการแรกเลยนะที่มาถ่ายที่นี่นะ
เฮ้ย
จริงๆ
สิป่ะ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนเป็กนี่ไม่ให้มาเลยนะที่เนี่ยเพราะว่าเรา
เขา
เจอสองรอบ
รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวมาก
ส่วนตัวเป็นพื้นที่ส่วนตัว
พี่โทนี่เหรอ
เพื่อนเป็กเขาก็เคย
อืม
โทนี่รักแก่น
มาแล้วตอนนั้น
โอ้
พระก็เลย
มึงก็ง่ายขึ้นเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อย
เป๊กมา
ก็เหมือนมึงคนนั้นอะ
ยากเท่าไหร่
เปิดประตูเหรอ
บ้านพี่โทนี่น่าอยู่มากเอ้านี่ไม่รู้กับเขาได้ไงเนี่ย
เอ้า
คุณแอปเปิล
ตอนนั้นเราอยากทำบุญบ้าน
บ้านพี่โทนี่เหรอ
ใช่
อยากทำ
ไม่พี่เป็นคนชิว
บุญบ้านพอดี
เออ
อยากทำบุญบ้านพอดีแล้วก็ได้เพื่อน
และยังมีเพื่อนสักคนที่เป็นพระ <laughs> คือมาตอนเป็นพระหนึ่งครั้ง แล้วก็มาตอนงานแต่งหนึ่งครั้ง มาถ่ายรายการหนึ่งครั้ง ซึ่งแบบคนละ feeling หมดเลยอะรู้สึกว่าได้เห็นบ้านแบบเต็มๆที่สุดแล้วฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมด้วยว่ามันเจ๋งขนาดไหนแล้วก็มีมุมมองในการแต่งบ้านของโทนี่เป็นยังไง
เปิด กล้อง เปิดกล้อง อยากดูด้วย
ๆเนี่ย
อย่างแรกทำไม
มาถ่ายละครตรงวังน้ำเขียว
<laughs>
หมอเจี๊ยบมีบ้านอยู่ในนี้แล้วเขาชวนมาเล่นแล้วเราก็แบบตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วมันแบบเฮ้ย มันเหมือนอยู่คนละโลกอะแล้วอากาศเย็นไงแล้วหมอเจี๊ยบขับมาจอดหน้าบ้านตรงเนี้ยเราขอเฮ้ยจอดจอดจอดขอไปถ่ายรูปเล่นกับบ้านหลังนี้
ตอนนี้ก็คือมีคนเปิดตามไปนะแต่ก็ปิดเสียงแล้วฟังจากของมึง
เราก็นั่งเล่น ตรงเนี้ยแล้วก็แบบเฮ้ย welcome to my home เลยตอนนั้นน่ะแบบคุยเล่นอะไรเงี้ย
แต่เสียงดีเลยนะงงเลย พี่โทนี่เกียบปากไม่ตรง
แค่นั้นเลยเหรอ
กลับบ้านไปนอนไม่หลับเลย
บ้านะ
กลับบ้านไปนอนไม่หลับแล้วก็เลยแบบ
หมอเจี๊ยบป้ายาเหรอ
ป้ายาในทอสคานาทั้งหมดเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นสไตล์แบบ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ย
หมดเลย
เก่งจังอะ
ทัสคานีไหม
แต่ทัสคานี
feel นั้นอะแล้วก็พอเข้ามาในกรองเมเน่เนี่ย
ลืมจ่ายค่าไฟ
กลายเป็นว่าเป็นสไตล์ฝรั่งเศส
ไม่ลืมครับ โดนไป3,000 กว่าบาท
ซึ่งจะมีความบ้านฟาร์มกว่าบ้านแบบ country
Country
ฟาร์มอะไรเงี้ยเรา
ชั้นเดียวแล้วทำไมเลือกบ้านชั้นเดียว
ไม่เคยอยู่บ้านชั้นเดียวเลยตลอดชีวิตอยากสัมผัสความรู้สึกบ้านชั้นเดียวอย่างตอนอยู่ต่างประเทศอ่ะมันจะมีแบบเขาจะเป็นบ้านชั้นเดียวอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยทุกอย่างมันไปถึงหมดเลยมันต้องเดินขึ้นอะไรเงี้ย
มันใกล้มันง่ายใช้ชีวิตง่ายๆ
แต่วิวต้องดูวิวด้วยคือเราอ่ะเป็นคนที่สมัยเด็กอ่ะเราจะชอบ
มึงก็ชั้นเดียวดิ
บ้านเหรอ
ใช่ <laughs> เออ
ไม่ต้องเรียกว่าง่าย
จิวชิวๆเลยเออ
ทะเล แต่พอโตขึ้นเราชอบภูเขา
ๆดูหนังไหม
ก็
แล้ว
ได้ใช่
ชอบเขาหรือไม่ชอบเรา
ว้าย
ว้าย ว้ายไปดูบ้านดีกว่า
เมียแล้ว
ว้าย
เชิญเลยครับเชิญเลย
อ้าว
<laughs> อ้าวรู้เลยพรีเมียม
เกมนี้กูก็เล่น
ไม่ใช่เหรอสนุกปะ
เออ เฮ้ยได้อยู่สนุกดีผมได้ผมว่า
เฮ้ย
ครับ
ขอเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวโอนให้เอ้าโห
อ้าวไม่เกรงใจนะ
ตอนนี้เอาจริงแล้วละ
<laughs> เฮ้ยเขาเรียกง่าย
<laughs> เมื่อก่อนเคยพูดเล่นแต่เดี๋ยวนี้เอาจริงครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกก่อน
บ้านไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเหรอหรือมีการตกแต่งยังไงบ้าง
คือฟังก์ชันเดิมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่มีการทุบไม่มีการ
ไม่มีเลย
อ๋อ
ได้เลยครับแอดมิน
เลยปกติเราเป็นนึกออกไหมเราจะเป็นคนที่ซื้อแล้วต้องทุบเลย
การที่อันเนี้ยมันเหมือนฝืนเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรกับบ้านหลังนี้แสดงว่าเป็นบ้านที่เขาชอบจริงๆอ่ะ
จริงๆส่วนหนึ่งคือมันเรื่องงบด้วยราคาด้วย
งบนี่เอง
มันเป็นของฟุ่มเฟือยจริงเราชอบอากาศ
โทนี่หน้าเหมือนอากูคนหนึ่ง
อันดับที่หนึ่งเลยคือเราซื้ออากาศเวลามาอยู่ที่นี่
เพราะเขาบอก
แต่เขา
แล้วคนสองอ่ะ
ว่าที่นี่คือแบบโซนติดระดับโลกอะสูดอากาศ
คนหนึ่งคนสอง
เย็น
คนสองน่าจะเหมือนพี่
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เย็นทั้งปี
เป๊กคนหนึ่ง
ฟังก์ชันบ้านมีอะไรบ้างกี่ห้องนอน
ฟังก์ชันในบ้านใช่ไหมจริงๆมันเป็น4ห้องนอน
4ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
1ห้องครัว
1ห้องครัว
5ห้องน้ำ
ดูข้างหน้านี่อยู่กันแบบสเมิร์ฟอะฮอบบิทอะไรเงี้ยแต่เข้ามา
เราว่าเพราะว่าไอ้ก้อนนั้นน่ะไอ้ก้อนกลมๆมันใหญ่แบบเหมือน oversize เนาะมันเลยทำให้ดูบ้านเล็ก
นี่ไง ไม่งั้นไปโซนนี้โซนแรกเลยชอบ
คือตอนแรกอะซุ้มโค้งเนี่ยเราเอาไว้เป็นปูแบบไอ้ตัวนั้นน่ะเบาะแล้วก็นวดนอนนวดกันในนี้
มีปูด้วย
ไอจีเบา
เฮ้ยไปถึงนาทีเขาบอกเนี่ยทองฟัง
อ๋อโอเค ชิวมาก
นอนนวดนอนนวดกันในไอ้ก้อนกลมมันใหญ่แบบเหมือน
อืม
oversize เนาะมันเลยทำให้ดูบ้านเล็ก
นี่ไง ไม่งั้นไปโซนนี้โซนแรกเลยชอบ
คือตอนแรกอะซุ้มโค้งเนี่ยเราเอาไว้เป็นปูแบบ
อืม
เรียกว่าของ
<laughs> นี่คือกอกลับมาเพื่อ
คำนี้โดยเฉพาะ
แต่ตอนหลังเราก็ย้าย ข้าวไว้นี่
<laughs> ยอม
พอเราย้ายมาเราก็ได้มองวิวออกไปข้างนอกเวลากินข้าวไอ้นี่
โต๊ะก็คือพยายามเลือกโต๊ะที่มันแบบไม่ใหญ่มากไม่แกรนนะให้มันเข้ากับบ้าน
ใช่เราไม่อยากให้ ของที่มันดู luxury
โชคดีนะที่เขาไม่ใช่คนขัดกันอะ
ก็จะไม่ค่อย มันก็จะไม่
เด็กสองคนเนี่ยเหรอ
เออก็เอ้ยชอบโอ้ชอบโต๊ะเล็กๆอ๋อเปล่าไอ้เหี้ยถ้าตอบเปล่ามาก็คือจบแล้วเรียบร้อยคือจบแล้วถ้ากูกับมึงทำก็คือจบแล้ว
เออใช่ ไอ้เหี้ย ถ้าเป็นใช่เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอเคนะ
เออแต่ท่านดีเราก็จะ
เดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้เห็นด้วยใช่
อ๋อใช่ชอบเล็กๆเออชอบ
มึงชอบประตูเหรอ่ะ
เอ้ยชอบเออใช่
เรารู้สึกว่าสีทองมันเข้ากับที่นี่
ไอ้เหี้ยแค่เมื่อก่อนอะแค่จะเดินออกไปข้างนอกอะมึงจะเดินไปข้างนอกอะอ๋อไม่กูจะปิดประตูอะไรวะ
เออ
<laughs> ด้วยมีปัญหาตลอดเวลาไอ้เหี้ยไม่ได้เดินหรอก
อะไรวะตามหลัง
แต่นี่ไอเกียนะ